ดูถั๊วะดูถั๊วะดูแกทำฉันได้อยู่ๆก็เปลี่ยนไปไม่เห็นใจกันเบิ่งมันเสียใจยังว่าศีรษะไม่ค่อยระเริงเป็นกะตะกะเติงจักอะไรก็ไม่รู้ คนบ้านกระโทกพอกระเทินแกว่าหนุ่มราชสีมาหน้าตาไม่น่าดูแกเลยทิ้งฉันไป นั่งเก๋งใครก็ไม่รู้ข่าวว่าบ้านเขาอยู่แถวอำเภอสาทร ดูถั๊วะดูถั๊วะแกหักอกฉันได้ฉันเจ็บจีตายแกก็ได้ไม่อ่อนซ้อนฉันเคยหลอกแกนี่แกถึงทำฉันก่อนที่เขียนติดบนหัวนอนว่าแกเป็นคนหลายใจ ใครจะไปรู้เล่าว่าแกชอบคนรูปหล่อจิโกโคราชมอสอปวชมอไซปากไม่หวานบ้านจนก็เลยโดนปล้นใจ โอ้ยแกก็ได้ทิ้งคนโคราชบ้านเอง นอ ดูถั๊วะดูถั๊วะแกหักอกฉันได้ฉันเจ็บจิตตายแกก็ได้ไม่อ่อนซ้อนฉันเคยหลอกแกนี่แกถึงทำฉันก่อนที่เขียนติดบนหัวนอนว่าแกเป็นคนหลายใจ ดูถั๊วะดูถั๊วะแกหักอกฉันได้ฉันเจ็บจีตายแกก็ได้ไม่อ่อนซ้อนฉันเคยหลอกแกนี่แกถึงทำฉันก่อนที่เขียนติดบนหัวนอนว่าแกเป็นคนหลายใจ ใครจะไปรู้เล่าว่าแกชอบคนรูปหล่อจิโกโคราชมอสปวชมอไซปากไม่หวานบ้านจนก็เลยโดนปล้นใจโอ้ยแกก็ได้ทิ้งคนโคราชบ้านเอง โอ้ยแกก็ได้ทิ้งคนโคราชบ้านเอง โอ้ยแกก็ได้ทิ้งคนโคราชบ้านเอง ดูถั๊วะ สวัสดีครับดูถั๊วะดูถั๊วะ แสน นากานะครับสำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดแบบง่ายๆนะครับผมเป็นจังหวะประมาณนี้นะครับ ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ถ้าเรานับต่อกันนะครับนับแบบนี้นะครับ ลง ลง ลงขึ้นลงนะครับ ลง ลง ลงขึ้นลงนะครับ ลง ลง ลงขึ้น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 ลงลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงนะครับตีแบบเร็วๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดู ดูถั๊วะดูแกทำฉันได้ลงลงขึ้นลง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 อ่า จะเป็นจังหวะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเต็มห้องเป็นบางช่วงนะครับเป็นในช่วงโซโล่นะครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อ ถึกใจให้นำแน่ กดซับให้แน่แม่ กดแชร์แน่จักเทื่อ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน